คณะกรรมาธิการ กมธ.การศึกษา การอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม วุฒิสภา นำโดย นายกมล รอดคล้าย ประธานคณะกรรมาธิการแถลงข่าวเรื่อง การทบทวนการให้ความช่วยเหลือด้านการศึกษาแก่กัมพูชา โดยกล่าวว่า สืบเนื่องจากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนไทย กัมพูชา ส่งผลกระทบทั้งต่อพี่น้องประชาชน และเด็กๆที่ศึกษาอยู่ในเขตพื้นที่เป็นอย่างมาก ดังนั้น กมธ.จึงมีข้อเสนอไปยังรัฐบาล เพื่อขอให้พิจารณาปรับลดโครงการความร่วมมือ และความช่วยเหลือด้านการศึกษา ที่ประเทศไทยมีต่อกลุ่มประเทศเพื่อนบ้าน หรือเด็กจากประเทศที่ผู้ปกครองมาทำงานในประเทศไทย และลูกหลานจะต้องมาอาศัยในประเทศไทย โดยเฉพาะประเทศกัมพูชา โดยเห็นควรดูแลเด็กที่เข้าเมืองอย่างถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น ส่วนเด็กที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย หรือเดินข้ามชายแดนมาเรียนในไทย ควรลดหรือระงับการช่วยเหลือ ซึ่งปัจจุบันไทยดูแลเด็กต่างด้าวที่เข้ามาศึกษาในประเทศไทย รวมประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน คน ในจำนวนนี้เป็นเด็กกัมพูชา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน โดยแบ่งเป็นเด็กที่ศึกษาในโรงเรียนของสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนเอกชน และกรม